กลับมาอีกครั้งครับกับข้อสอบคณิตศาสตร์พื้นฐานนะครับ ในวันนี้ข้อสอบของเราเป็นในเรื่องอัตราส่วนครับ มาดูข้อสอบก่อนว่าข้อสอบบอกว่าอย่างไร ข้อสอบบอกว่านายไก่ต้องการผสมสีทาไม้นะครับ โดยผสมสีกับทินเนอร์ในอัตราส่วน หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า ถ้านายไก่ต้องการผสมสีทาไม้ สิบ ลิตรอยากทราบว่าต้องใช้ทินเนอร์กี่ลิตร ดังนั้นเวลาเราเจอข้อสอบแบบนี้อ่านข้อสอบแบบนี้นะครับ ต้องอ่านออกมาก่อนว่าข้อสอบให้อะไรมา ตรงนี้ให้อัตราส่วนมาแล้ว ข้อสอบต้องการอยากทราบอะไร อยากทราบว่าต้องใช้ทินเนอร์ทั้งหมดกี่ลิตร เวลาเราเจอข้อสอบอัตราส่วนนะครับ ที่มีอัตราส่วนอยู่แบบนี้นะจับสองอันนี้รวมกันก่อน เราจะได้ว่าส่วนเต็มทั้งหมดเนี่ยของอัตราส่วนเนี้ยคือ สองจุดห้า เนาะหนึ่งรวมกับ หนึ่งจุดห้า เนี่ยเป็น สองจุดห้า เวลาทำข้อสอบอัตราส่วนนะครับ สิ่งที่เราอยากรู้ สิ่งที่โจทย์ถามเอาขึ้นมาก่อน โจทย์ต้องการรู้ว่าต้องการใช้ทินเนอร์เท่าไหร่ เราให้ทินเนอร์ที่ต้องการใช้นั้นเป็น x ไว้ก่อนเนาะใช้ทินเนอร์เท่าไหร่ถ้าต้องการสี สิบ ลิตรเนาะให้ตัวที่ต้องการไว้ด้านบนสิ่งที่โจทย์ให้มาไว้ก่อน ทีนี้ต่อมามันจะเท่ากับเท่าไหร่ครับ ในเมื่อเป็นอัตราส่วนก็ต้องเท่ากับตัวอัตราส่วนเนาะอัตราส่วนก็ต้องเอาทินเนอร์ขึ้นมาก่อนว่าใช้ทินเนอร์ หนึ่งจุดห้า จากส่วนรวมทั้งหมดก็คือ สองจุดห้าแบบนี้นะครับ ดังนั้นแล้วเวลาจะหาค่า x ของเราออกมาครับ เราใช้การแก้สมการปกติ เราจะเห็นว่าฝั่งนี้ x ถูกหารด้วย สิบ เราต้องการทำให้เหลือ x อย่างเดียว เพราะฉะนั้นต้องเอา สิบ นี้ย้ายฝั่งมาครับ สิบ ตัวนี้หารอยู่กับ x เมื่อถูกย้ายข้ามฝั่งข้ามเครื่องหมายเท่ากับมา จากหารจะกลายเป็นคูณ ดังนั้นจาก x อย่างนี้จะเท่ากับ หนึ่งจุดห้า ส่วนด้วย สองจุดห้า คูณกับ สิบ แบบนี้นะครับ ต่อไปเราใช้การตัดทอนมาช่วยในการหาค่าคำตอบตรงนี้ สองจุดห้า ตัดทอนกับ สิบ ตรงนี้ไปเลยนะครับ หารลงตัวแน่นอนสังเกตอย่างไรว่ามันหารลงตัวฮะสังเกตอย่างไรเนาะ ตรงนี้คือ ห้า นะครับ และตรงนี้คือ สิบเราใช้ ห้า ในการหารลงตัวหาร ห้า ได้ หรือว่าใช้ สองจุดห้า หารกับ สิบ ตรงนี้ได้เลย สองจุดห้า ถ้าตีกลมๆเรามองเป็น ยี่สิบห้า เนาะ ยี่สิบห้า ถ้ามองตรงนี้เป็น ยี่สิบห้า ตรงนี้จะต้องกลายเป็น หนึ่งร้อย ทดให้กลมๆแบบนี้นะ ยี่สิบห้า หาร หนึ่งร้อย ก็คือได้ สี่ เพราะฉะนั้น สองจุดห้า หนึ่ง สองจุดห้า และตรงนี้คือ สี่ สิ่งที่เหลือคือเราจะเหลือ หนึ่งจุดห้า คูณกับ สี่ นะครับ หนึ่งจุดห้า คูณกับ สี่ ตรงนี้เราจะได้ x ออกมาว่า x ของเราเนี่ยคือ หก ดังนั้นแล้ว x คือ หก x คือทินเนอร์ที่เราต้องการใช้ เราจึงได้ว่าทินเนอร์ที่เราต้องการใช้เนี่ยคือ หก ลิตรนั่นเองนะครับ ดังนั้นแล้วเวลาทำข้อสอบอัตราส่วนมีอัตราส่วนมาจับอัตราส่วนบวกกันก่อนเลย เอาสิ่งที่เราต้องการรู้มาใส่อัตราส่วน และสิ่งที่รู้อยู่แล้วมาใส่อัตราส่วนเช่นเดียวกัน เปรียบเทียบให้ตรงกัน ถ้าเราขึ้นด้วยทินเนอร์ ฝั่งนี้ก็ต้องขึ้นด้วยทินเนอร์เช่นเดียวกัน และนี่คือจำนวนรวม ตรงนี้ก็ต้องเป็นจำนวนรวมเช่นเดียวกัน จากนั้นใช้การแก้สมการมาช่วยในการหาคำตอบนะครับ จะทำให้ได้เร็วขึ้น นี่คือส่วนหนึ่งของข้อสอบคณิตศาสตร์พื้นฐาน ถ้าเราอยากเจอข้อสอบคณิตศาสตร์พื้นฐานที่มันหลากหลายมากกว่านี้ มีความหลากหลายมากขึ้น และมีเรื่องต่างๆที่ต้องใช้มากขึ้น ไม่ใช่แค่เพียงเรื่องอัตราส่วนเท่านั้น ไปรอติดตามกันว่าตอนหน้าจะเป็นข้อสอบอะไรครับ